เก็บรอราคาแพงขายได้เกือบ 2,000 10 บาท 2 สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2500 สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ท่านผู้ชมฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ป.ปลาจะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อ เหรียญ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาอยู่ในยุคสมัยของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็เป็นเหรียญหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะไม่ใช่เหรียญตัวอย่าง ไม่ใช่เหรียญปั๊มผิดพลาด เป็นเหรียญหมุนเวียนที่ปัจจุบันวันนี้โอ้โหท่านผู้ชมนะนับมาตั้งแต่ประมาณสัก13 เดือนเนี่ย13 เดือนย้อนหลังท่านผู้ชมฮะเชื่อไหมว่าเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 ปีนี้พ.ศ.นี้ท่านผู้ชมฮะ มีราคาย้อนหลังไป13 เดือนนี้จะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละ600เอาง่ายเลยว่า500 600 700ไม่เกิน900 บาทเท่าที่ป.ปลาจำได้ท่านผู้ชมฮะตั้งแต่13 เดือนก็คือ 13-14 เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วท่านผู้ชมฮะ ช่องป.ปลาก็รับซื้อช่วงนั้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ ถ้าหากเหรียญผ่านใช้แย่ๆหน่อยก็500หลังจากนั้นก็สภาพดีหน่อยก็600 700 800 900ท่านผู้ชมฮะนะสวยสุดนี่จะอยู่กันประมาณที่เหรียญช่วงนั้นเลยเนี่ยประมาณสักท่านผู้ชมฮะประมาณ 1,200 บาท อาจถึง 1,300 ฮะในระยะที่ผ่านมาท่านผู้ชมฮะ แต่เชื่อไหมฮะ FC ท่านผู้ชมฮะว่าเหรียญ10 บาท 2 สีหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่ 9 ท่านผู้ชมฮะปีนี้พ.ศ.นี้ปัจจุบัน มีราคาเนี่ยสูงเกือบ 2,000 บาทณปัจจุบันวันนี้ ดีไม่ดีท่านผู้ชมฮะอาจถึง 2,000 บาทไปแล้วก็ได้สำหรับเหรียญ10 บาทปีนี้ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแล้วท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ10 บาท 2 สีหมุนเวียน เหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราฮะเป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยหายากลำดับที่ 1 ท่านผู้ชมฮะ นั่นก็คงจะหนีไม่พ้นเหรียญ10 บาท 2 สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 ท่านผู้ชมฮะลองมาดูกันฮะว่าเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 ทำไมถึง มีราคาขยับสูงขยับสูงไปเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะขณะที่ เหรียญ ที่เคยเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากชนิดราคาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ ขณะที่เหรียญอื่นๆนั้นมีราคาเนี่ย drop ลง drop ลง แตกต่างจากเหรียญ10 บาท2สีปีพ.ศ. 2531 ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตออกมาก็ถือว่าน้อยท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาเพียง ราวๆสัก 60,200 เหรียญท่านผู้ชมฮะ 60,200 เหรียญเท่านั้นเองหนึ่งเลยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเพราะว่าเป็นเหรียญที่มียอดจำนวนการผลิตน้อยถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาทหมุนเวียนปีพ.ศ.อื่นๆเราไม่นับปี33ท่านผู้ชมฮะนะ ก็ยกให้ปีพ.ศ. 2531 เนี่ยเป็นเหรียญ ผลิตน้อยที่สุดลำดับที่1เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมปัจจุบันมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ใครหลายๆคนนักสะสมหลายๆคนหลายๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นนักสะสม มือระดับอาชีพหรือว่านักสะสมมือใหม่ๆท่านผู้ชมฮะ ที่มีเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 อยู่ในครอบครองแล้วเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมฮะโอกาสที่จะปล่อยหลุดล่องลอยค่อนข้างจะยากเลยนะ ก็ต้องยอมรับความจริงว่า1เลยมียอดจำนวนการผลิตน้อย2เป็นเหรียญที่ ท่านผู้ชมฮะติดอันดับหายากลำดับที่1อยู่แล้วเนี่ยนะปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ช่องปอป่าเนี่ยขนาดเป็นเหรียญผ่านการใช้งานท่านผู้ชม รับซื้อกันในราคาหลักพันเนี่ยยังไม่ยอมขายท่านผู้ชมฮะนะ เอาง่ายๆเลยว่า ถ้าหากเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย ปัจจุบันวันนี้ หากเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ เชื่อเลยว่าประมาณ 1,500 1,600 1,700 หรืออาจมากกว่านั้นยิ่งเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานและอยู่ในแพ็คท่านผู้ชมฮะอยู่ในแพ็คอยู่ในแผงแบบเนี้ย ปอป่าว่าตอนเนี้ย 1,700 1,800 แทบจะซื้อกันไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมฮะนะแทบจะซื้อกันไม่ได้เลย เชื่อเลยว่าเหรียญเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเก็บรอ ได้ราคาแพงแต่ถ้าขายปัจจุบันวันนี้ปอป่าเชื่อเลยว่าหากเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแล้วอยู่ในแพ็คท่านผู้ชมฮะ 2,000 แทบจะไม่มีคนขาย แต่ก็ ยัง 50-50 ท่านผู้ชมฮะเนาะเพราะว่าอย่างช่องปอปาเองก็เพียงแต่ว่ามาบอกคร่าวๆข้อมูลวันข้างหน้า ว่า 2,000 นี่แทบจะไม่มีคนขายเพราะปัจจุบันมันเนี่ย ปอปาเคยทำราคาฮะมีนักสะสมเนี่ยเคยส่งแบบเป็นแผงเขียวมาให้ท่านผู้ชมฮะเป็นแผงแบบเนี้ยท่านผู้ชมนะเสนอกันไปประมาณ 1,700 1,800 นี่ไม่ต้องพูดอะไม่ต้องคุย เจ้าของเหรียญเขาบอกขอบคุณครับจบ <laughs> ขอบคุณครับแล้วก็จบท่านผู้ชมฮะนั่นหมายความว่า ถ้า ปอปาว่าไม่นานท่านผู้ชมฮะไม่นานราคาเนี่ยต้องมีช่องทางต่างๆเนี่ยประกาศรับซื้อถึงเหรียญละ 1,900 ดีไม่ดีถึง 2,000 ในวันข้างหน้าเร็วๆนี้นี่เองท่านผู้ชมฮะ อ่ะก็นี่คือข้อมูลแล้วก็ปอปามาบอกเลยว่า เหรียญนี้เก็บไว้รอ ราคาแพงแต่ถ้าหากขาย ไม่นานราคา 2,000 สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะอ่ะก็ลองดูนะก็ถือโอกาสมาพูดมาคุยแล้วก็มาบอกกล่าวว่านักสะสมท่านใดที่มีเหรียญ10 บาท2สีปีพ.ศ. 2531 ท่านผู้ชมฮะปีพ.ศ. 2531 หากต้องการแบ่งขาย ช่องประปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านท่านผู้ชมฮะไม่ว่าเหรียญของท่านจะผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานก็ตามเนาะปอปาก็ ยินดีรับซื้อเหรียญของท่าน ลองท่านผู้ชมฮะหากต้องการขายก็ลองส่งรูปนะส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคานะหากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยเราก็ มาพูดคุยกันนะหรือว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานว่าราคาเราจะตกลงกันได้ ประมาณเท่าไหร่ ช่องทางการติดต่อท่านผู้ชมฮะก็ พิมพ์ P.PA333 แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ PA119922 เนาะ ใครมีเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 ก็ ลองนะท่านผู้ชมฮะลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันหรือว่ามีปีพ.ศ. อื่นๆที่ปปาทำคลิปประกาศรับซื้อไปก็จะเป็น ลองลงมาก็เป็นปีพ.ศ. 2541 42 อะไรประมาณนี้ก็สามารถติดต่อ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาได้นะเรารับซื้อกันตามสภาพผิวของเหรียญฉะนั้นใครที่มีเหรียญเอายกตัวอย่างเลยฮะเอาสำคัญสำคัญก็เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 ท่านผู้ชมฮะ ลองติดต่อส่งมานะปปารออยู่เนาะหรือจะเป็นปีอื่นๆที่ปปาประกาศรับซื้อไปในประมาณหลายๆอันดับสำหรับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนตัวติดผลิตน้อยหายากช่วงนี้เป็นกระแสค่อนข้างจะมาแรงท่านผู้ชมฮะค่อนข้างจะมาแรงแล้วก็แนวโน้มเนี่ยราคาอาจจะพุ่งสูงกว่านี้ อันนี้ปอปาใกล้ข้อมูลไปถ้าพ่อทางช่องปอปาเองก็ประกาศรับซื้ออยู่นะหลายๆปีพศเนาะ อ่ะเดี๋ยวใครที่มีก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาฮะ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาช่องปอปารออยู่นะแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของปอปานะปอปาแนะนำว่า อยากให้กดติดตามไว้บางครั้ง ท่านอาจได้เหรียญที่ช่องปอปาประกาศรับซื้อไปแบบเป็นทางการจะได้ลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาแล้วก็ซื้อขายในช่องของปอปาหลายคนหลายท่านยังไม่มั่นใจว่าช่องปอปารับซื้อจริงไหมเกรงว่าส่งเหรียญมาแล้วช่องปอปาจะเงียบหายไปอะไรประมาณนั้นไม่ต้องกลัวท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่าช่องปอปาก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วประมาณราวสัก ท่านผู้ชมฮะจะเข้าเดือนที่14แล้วนั่นคือเป็นหลักฐานยืนยันว่าช่องปอปานั้น ยังคงรับซื้อเหรียญแล้วก็จ่ายเงินค่าเหรียญของท่าน คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ